เราจะต้องไปแอบจัดที่ออฟฟิศโบชั้นลอย โอ้ยตั้งนานก็ไม่กัดกันเนาะสามพี่น้องใจตรงกันมากซื้อลู่วิ่งให้วันเกิดโบความตื่นตาตื่นใจกับวันเกิดธีมเจ้าสาว
ทุกคนมาบ๊ายบายตรงนี้แล้ว
บูว่ามันใช่แน่เลย
เยสั่งให้มาตั้ง
มึงออกไปนอกไป
หัวใจนะไม่ใช่กล้วยแขก
ทำไมอ่ะ
นาทอดแดกไม่ใช่ทอดทิ้ง
ในที่สุดวันนี้ก็กลับมาอีกครั้ง แนะนำตัวสวัสดีค่ะทุกคน Bew Varaporn นะคะ เวลาชึงปี
เวลาผ่านไป1 ปีไวเหมือนโกหก
มาจำได้ปะเพิ่งจัดวันเกิดให้โบปีที่แล้วอะปีที่แล้วเป็นสโนไวท์ ปีนี้เป็นเจ้าสาว
แจ้ทำอะไร
อ๋อประชุม
ประชุมเรื่อง
เป็นคลิปที่สำคัญมากประชุมวันเกิดน้องสาวสุดที่รักปีที่แล้วธีมเจ้าหญิงปีนี้ธีมเจ้าสาว
อุ้ย
มันอยู่ที่มุมมองเราอยากเห็นน้องเป็นเจ้าสาวไงเป็นธีมสีขาว
น้องๆทุกคนจะใส่ชุดสีขาวไอ้กล้วยหอมก็ใส่ชุดสีขาวนะ
นี่เดี๋ยวมีชุดลูกๆแจ้เป็นบริกร แล้วมีโปรยดอกไม้แล้วก็มีเค้กหลายๆชั้นเป็นงานแต่งปะแต่ไม่ใช่นะมันคืองานวันเกิดเดี๋ยวเราเจอกันวันจริง
โอเค
ว่าเราจะเสกได้ไหม
จัดไป
โบได้จัดให้โบแล้วนะ ก็คือแผนการในวันนี้ของเราช่างแบบมันสุ่มเสี่ยงมากเพราะว่าเราได้บอกผู้ช่วยโบให้พาออกไปข้างนอกซึ่งเขาจะกลับมาตอนเที่ยงทีมงานเราเนี่ยจัดงานไม่ทันก็เลยบอกว่าให้ยื้อยังไงก็ได้ให้ถึง4 โมงเย็น เพราะว่าเราจะต้องไปแอบจัดที่ออฟฟิศโบชั้นลอยโอ้ยตั้งนานก็ไม่กัดกันเนาะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหตุเกิดขึ้นแล้วเหตุเกิดแล้วใช่ไหมแม่คือผิดแผนนิดหน่อยก็เลยคิดว่าแม่จะอยู่บ้านแล้วโบออกไปถ่ายกับน้องทีมงานแต่กลายเป็นว่าแม่ต้องออกไปกับโบภายในอีกครึ่งชั่วโมงนี้บิวก็เลยต้องรีบแต่งหน้าให้แม่เพราะว่าแม่กลับมาจะได้สวยเลยทันที ระหว่างที่มากำลังทาครีมกันแดดนะบิวอยากถามมาคำหนึ่งรู้สึกยังไงที่เป็นวันเกิดโบวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งรู้สึกไง
ก็รู้สึกว่าการเวลามันเร็วมากเลยเราเพิ่งจะเซอร์ไพรส์เข้าไปเมื่อปีที่แล้วแป๊บๆปีนี้เอาอีกแล้ว
เร็วจริง ถ้าเราอยากทำอะไรควรทำนะ
ใช่เพราะว่าเวลาไม่รอนะบอกให้
เวลา แม่รีบใช่ไหมตอนเนี้ย
จ้ะ
เดี๋ยวดูเสกผิวให้ก่อน
โอเค
1 2 3 ติ้งโอ้ my god งานผิวคือผิวไปต่อไปต่อไม่รอแล้วนะแม่
ถามไม่คำถามหนึ่งรู้สึกไงเรากำลังจะเซอร์ไพรส์โบแล้ว
ก็ตื่นเต้นเหมือนทุกปี
แต่มันชอบสงสัยอะ
มันอาจจะ
มันเวลามาจุกจิกกับใครมาคุยกัน
มีอะไรบอกมาเลยนะมีอะไร
เมื่อวานนะเขาบอกว่าไปกินข้าวกันที่ไหนดีเขาบอกว่าไปกินแห้วไหมล่ะแห้วเปิดใหม่งั้นได้เดี๋ยวถ่ายงานเสร็จแล้วไปกันเขาไม่รู้ไงว่าบิวจะ
ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เลย
ไม่มีใครสนใจนะ
ไม่มีรู้เลยล่ะ
หลักของการเซอร์ไพรส์คือใจตรงนิ่งแต่ก่อนแต่งหน้าเดี๋ยวให้แม่ถือก่อนได้มาใหม่ทุกคนเป็นของเราอีกบายน้องชัดอยากใช้มานานมากมารู้จักน้องชัดปะที่เขาชอบ makeover คนอื่น
อ๋อเหรอเขาดังมากเลยนะ
เราได้มาหลายอันมากมีทั้งที่เขียนคิ้วแล้วก็มีทั้งอายไลเนอร์สีแบบใหม่แบบสับแบบจึ้งมาก
ถ้าคิ้วสวยนะทุกอย่างหน้าตาเข้ากันหมดพอคิ้วคือมง
งกุฎของใบหน้า
ใช่แล้ว
ตอนที่ปิดคลิปไปแล้วลงผิวให้แม่ก็ถามว่าม้าเขียนคิ้วมาปะเนี่ยไม่ได้เขียนปลูกอย่างเดียวปลูกอย่างเดียว
มาไม่มีคิ้วเพราะว่าตอนนี้ปลูกอย่างเดียวเลย
คือแกปลูกคิ้วอ่ะทุกคนคือขนอ่ะมันขึ้นไปข้างหน้าแล้วอ่ะ
เดี๋ยวบิวจะแยกหมวดให้ทุกคนได้ดูนะ อันนี้เป็นที่เขียนคิ้วนะ จะมีทั้งหมด 3 สี จะมีสี chocolate brown ash brown แล้วก็มีสี dark brown นะทุกคน ซึ่งอายไลเนอร์ของ Brow It เนี่ยเขามีทั้งหมด 2 สี ก็คือสี brown กับสี black เดี๋ยวบิวจะมาทดลองนะ เพราะว่าบิวเนี่ยเป็นสายอายไลเนอร์แบบจึ้งๆนะถ้าไม่จึ้งนี่ไม่ได้นะเปิดออกมาเป็นแบบกำมะหยี่อะแม่จับดิ
จึ้ง ทำซะแบบกล่องไม่อยากทิ้งเลย
ใช่อุ้ยแท่งสวยมากเลยดูดิ
น่าใช้มาก
เหมือนปากกาเลยอะแม่ดูดิ
ถ้าไม่บอกไม่รู้นะนึกว่าเป็นปากกา
นี่โอ้โหเขาดีไซน์หัวพู่กันรูปแบบใหม่เส้นเรียวเล็กเพียง 0.01 มิลลิเมตรคือเล็กมากๆ ใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยบิวอยากเขียนเลย อันนี้บิวใช้เป็นสี black นะทุกคน คุณแม่ค่ะดำสนิทเลยค่ะคุณแม่เขาหัวเล็กแล้วแบบเขียนง่ายมากเลยอะดูข้างหนึ่ง สวยอะดูดิ อีกอย่างหนึงที่เวลาเราเขียนแล้วดีคือขนแปรงเนี่ยเขาช่วยทำให้เราวาดตาของเราได้ง่ายขึ้นแล้วก็ติดทนทานด้วยเนี่ยปกติเวลาทาแล้วมันจะเลอะอย่างเงี้ยแม่เขาชอบแบบหนังตามันแล้วลืมๆอย่างเงี้ยระหว่างที่แม่ไปเอาเก้าอี้อยากจะโชว์ศักยภาพของเขา นี่ดู ข้อดีก็คือจะทำให้เส้นคมเป็นธรรมชาติเขากันน้ำด้วยนะเดี๋ยวลองฉีดสเปรย์ใส่นะ ชุ่มๆเลยนะ นี่
โอ้
กันน้ำนะคะผม ดูตะกี้ชุ่มๆเลยนะ liner ไม่ออกเลย
เออดี
แคปแล้วไปตำสวยนะวันนี้เราเกิดนะ
เกิดเลย
ชอบความหัวเล็กอะคมกริบเลยอะนี่บิว swatch ให้ดูนะทุกคนเผื่อใครไปตำนี่คือสีของอายไลเนอร์นะทุกคนของ Brow It by น้องฉัตรสวยทั้งสองสีเลยดู หัวเขาจะเรียวเล็กทั้งคู่เลยอะตรงนี้ก็คือจะมีบอกสีด้วยนะแบบใหม่แบบสับแบบจึ้งแบบไฮโซ luxury อะทำไมถึงมาแต่งหน้าให้แม่ใช่ป่ะทุกๆวันเกิดบอกไปซิใครแต่งหน้าให้
บิวแต่งหน้าให้
แต่งไหนนะ
บิวแต่งหน้าให้
แต่งหน้าให้
กีฬากีฬากีฬาให้
เขียนคิ้วแบบเร็วๆเดี๋ยวบิวมันรีวิวให้ฟังเพราะแม่ต้องรีบไปแล้วเนาะ
ใช่ถ่ายงาน
อ่ะเดี๋ยวเราไปดู finish look ของแม่เลยดีกว่าโอ้โห ชมเอ่ยชมงามอารามแม่ชอบไหม
ชอบสวย
เฮ้ย
สวยมากเลยอ่ะ
เฉียวมากบอกเลย
คมเลยวันนี้
สวยมากแม่
ถ่ายรูปขึ้น
ใช่ปะบ๊ายบายเจอกันตอนเย็น ตาเราแล้ว วันนี้ต้องจึ้งแบบใหม่แบบสับจะบอกว่าวันนี้เนี่ยลงทุนไปประมาณ ตอนแรกจะจัดโต๊ะจีน เพราะว่าอินกับเพลงโต๊ะริม
โต๊ะจีนล่อเข้าไป 20,000 กว่าบาท ก็เลยแบบไม่ไหว ก็เลยจากโต๊ะจีนสู่หมูกระทะปูเสือ
มาต่อ อ๋อ จะบอกทุกคนว่า Brow It ที่มีขายที่เซเว่นนะก็คือจะมีสีดำที่เป็นอายไลเนอร์นะ แล้วก็มีที่เขียนคิ้วที่เป็นสี chocolate brown นะก็ไปตามได้ เพราะว่าเราเนี่ยจะใช้สี chocolate brown อุ้ยหัวแบบจึ้งนะ หัวแบบสะใจวัยรุ่น แล้วก็อีกข้างหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเป็นมาสคาร่าปัดคิ้ว เป็นที่เขียนคิ้วที่เป็น 2 in 1 ในแท่งเดียวเลยก็คือปัดแล้วก็เขียนได้เลยนะทุกคน เฮ้ย เขียนง่ายมากสีสวยด้วยนะ อะไรก็แล้วแต่คิ้วต้องปังเพราะว่าคิ้วคือมงกุฎของใบหน้า จะบอกว่าสวยครบทั้งคิ้วและขนคิ้วในแท่งเดียวเลยทุกคน จบเลยนี่ดู before and after ดีไซน์ของเขาเนี่ยทุกคนวาดทรงคิ้วถนัดมือมาก สังเกตจากตรงหัวนะทุกคนเนี่ยจะเป็นรูปทรงรีเขียนง่ายขนาด 3มิลลิเมตรนะเลิศเดี๋ยวจะมาทดสอบความกันน้ำนะทุกคนฉีดลงไปดู โอ้โห กันน้ำได้ดีมากดูแล้วก็อีกด้านหนึ่งที่เรา proud to present มากจะเป็นด้านที่เป็นมาสคาร่าคิ้วนี้ช่วยปัดขนคิ้วของเราให้เด้งฟูขึ้น ดูมีมิติดูมีอะไรและอะไร หัวเขาเนี่ยเรียวเล็กมากทุกคนขนาด 3.8 มิลลิเมตรแล้วจะบอกว่าเขาเนี่ยช่วยบำรุงขนคิ้วของเราให้ดูเงางามให้ดูแข็งแรง เพราะว่าเขามีสารสกัดจากโสม วิตามิน E วิตามิน B5 ด้วย โอ้โห advance มากเลยนะ สมัยนี้ต้องแบบว่าเป็น 3 in 1 ไปเลยกันเพราะว่าบำรุงด้วยนะสำหรับเทคนิคในการเขียนคิ้วของบิวนะ ง่ายๆเลยนะทุกคนบิวจะปัดอย่างนี้ ปัดให้เขาตั้งๆขึ้นใช่ป่ะย้อนนิดนึงปัดเสร็จปุ๊บเนี่ยบิวก็จะเขียนหางให้แบบพุ่งๆก็คือวัดเนี่ยหางก็จะประมาณนี้อย่าใช้น้ำหนักกดลงไปเยอะมากให้แบบเหมือนเราแรงเงาอะฟุ้งๆฟูๆคือสีเขาสดชัดมากทุกคนแบบสีแบบตะโกนว่า chocolate brown
อ่ะเรียบร้อยสำหรับลุคของเราในวันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำผมทำเผ้า
แต่งหน้าสไตล์แบบชมพูนูดๆแบบคิ้วเข้มๆสีผมอ่อนๆเป็นสไตล์แบบเกาหลีเกาใจทุกคนแล้วเราก็เอาผมหน้ามาของเราลงมาอ่ะดู finish look เอ้ยลืมได้ไง liner ลืมอายไลเนอร์ได้อย่างไร เขียนให้แม่แล้วไม่เขียนให้ตัวเองได้อย่างไร โอ้ดูดิปลายเขาเรียวปุ๊บคือจบเลยนะ ดีมาก อันนี้ดีมากจริงๆ ระหว่างที่เราเขียนอายไลเนอร์ไปพลางๆ เราตัดภาพไปดูกันว่า ตอนนี้ฝั่งหนูเนี่ยเขาทำอะไรกันอยู่ เขาจัดงานอะไรกันอยู่เชิญรับชมค่ะ ไปสิ เหมือนงานไอเนี่ยแบบพานไหว้ครูอ่ะใครสวยสุดเดี๋ยวมีรางวัลนะ จัดพานไหว้ครูก่อรากทำเป็นบ้านเราเลยเนาะทำเป็นออฟฟิศเราเลย นี่คือเค้กปลอมเนาะ inspire มาจากอะไร เค้กละลายอะ ล้อรถเหรอ นี่คือล้อรถเหรอ เค้กแบบเอาไว้ตัดตึ๊ดๆๆแล้วไหนมีดอ่ะ โอ้โห นี่มีดทำเองเหรอ มีด inspire มาจากอะไรซามูไร ซามูไรเบอร์เกอร์หมู
ของขวัญไม่ชนกันเนาะ
ของขวัญไม่ชนกันเนอะเฮียพูดมาก่อนว่าเฮียจะซื้ออะไร
เฮียซื้อมาตั้งนานแล้วใหญ่ด้วย
ให้บิวทายไหมถ้าบิวทายถูกบิวได้เบิ้ลอีกอันหนึ่งเอาไหม
อ่า จะเพื่ออะไรอ่ะ
เฮียชนกับบิวชัวร์1,000,000%
อะไรอ่ะ
ลู่วิ่ง
เออเฮียซื้อมาแล้ว
บิวก็จะซื้อลู่วิ่ง
เฮียซื้อมาตั้งนานแล้วไว้อยู่ข้างรถสีดำอ่ะ
แล้วแม่ก็ไลน์มาบอกว่าไอ้บิวไอ้โบมันจะซื้อลู่วิ่งมึงจะซื้อใช่ไหมบิวก็เลยบอกแม่บอกว่าให้แม่ไปหลอกมันเดี๋ยวค่อยมาดูวันอื่นไม่รู้ว่าแม่หลอกได้เปล่าโอเคให้บิวซื้ออย่างอื่น
บิวก็ไปเปลี่ยนไปซื้ออย่างอื่น
โอ้โห
วันเกิดปีนี้เป็นศึกของลู่วิ่งเฮียซื้อแล้วไอโบก็จะซื้อ
สามพี่น้องใจตรงกันมากซื้อลู่วิ่งให้วันเกิดบู ตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังปรึกษาเฮียเพราะว่าเราอะไม่มีเวลาไปซื้อของขวัญจริงๆ
ไม่จำเป็นแล้วเพราะว่าบิวเป็นแม่งานเข้าใจปะมันก็คือของขวัญชิ้นใหญ่แล้วมีทั้งเค้กมีทั้งอะไรเฮียเห็นหมดแล้ว
ที่ปีนี้บิวคิดไม่ออกเพราะอะไรบ้าไอโบมันมีครบหมดแล้วแล้วเฮียซื้อลู่วิ่งแล้วไงเฮียตัดหน้าบิวไปอะ
เฮียสั่งมาที่วันศุกร์
วันนั้นบิวนั่งถามเฮียอยู่ตรงนี้และเฮียพูดว่าเฮียไม่บอกนะ เฮียให้อะไรโบ
เฮ้ยบอกไม่ได้ดิ
เร็ว
ไม่เอาไม่บอก
ทองเงิน
บอกไม่ได้สิ่งที่มันอยากได้ที่สุดเลยที่มันพูดกับเฮียบ่อยๆเลย
ความรักจากพี่ชาย
อ่ะถูกต้องเฮียให้แค่นั้นเอง
บิวว่ามันดีใจ
เฮียจะรักมันที่สุดวันนั้นเฮียจะกอดแล้วหอมแก้มมันบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่มันอยากได้ที่สุด
อะไรวะ
บอกไม่ได้มันพูดกับเฮียประจำ
เคยได้ยินปะ
ได้ยินไม่ต้องเดาหรอก
ปีนี้เฮียมันทุ่มทุนว่ะ
ก็มันอยากได้อ่ะ
เฮียพูดออกมาเลย
ไม่ได้เดี๋ยวไปรอดูวันนั้น
เฮียไม่ต้องมาถามของขวัญกูนะ
เฮียไม่ถามมันต้องเซอร์ไพรส์ดิจะพูดได้ยังไง
สิ่งเดียวที่บิวนึกออกมันขาดอะไรปะขาดรถตู้ ชีวิตมันต้องการอะไรแฟนก็มีแล้วอะไรก็มีแล้วบ้านก็มีแล้ว
ไม่ได้ซื้อรถตู้ให้มันอ่ะ
ไม่ได้ซื้อพูดเฉย
ไม่แหละแต่ของขวัญนะมันไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นหรอก
ใช่ไม่จำเป็น
แต่เฮียเห็นมันชอบเข้ามาวิ่งบ้านเฮียไงแค่นั้นเอง
แล้วชอบบ่นว่าบ้านเฮียนี่แม่งเต็มเนอะมันใหญ่เนอะ
ตอนนี้บิวมีเสื้อ crop ซีลีนที่ไม่เคยใส่ได้มาจากกล่องสุ่มและบิวคิดว่าเหมาะกับมันที่สุดในบ้านนี้ไม่ได้ว่าแบบไม่ทำการบ้านนะแต่มันไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรจริงๆ
เสื้อซีลีนก็โอเคแล้วมันก็มีพร้อมทุกอย่างแล้ว
โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเตรียมของขวัญก่อนไป ถ้าโบดูอยู่นะสิ่งรักสิ่งหวงแจ้งเลยนะเราก็แบบเก็บไว้ไงเผื่อว่าวันหนึ่งเราได้ใส่ หรือว่าโบไม่อยากได้ซีลีนกล้องหล่นนี่เป็นมือหนึ่งเลยนะทุกคนได้มาจากกล่องสุ่มใครเคยดูคลิปไหมเนี่ยกล่องสุ่มแบบนี้แต่บิวก็รู้สึกว่ามันเหมาะกับโบนะเพราะว่าอยู่กับบิวไม่ได้ใส่หรอกทุกคนดูดิแล้วลิซ่าใส่ด้วยนะตัวเนี้ยให้โบใส่วิ่งไงเฮียซื้อลู่วิ่งบิวซื้อเสื้อ crop ซีลีนให้ ครั้งนี้จะเป็นการดูงานของเราครั้งที่ 2 ซึ่งเราเตรียมของขวัญไปให้น้องสาวสุดที่รักของเรา Let's go ค่ะเพื่อนๆ พอคมกับความตื่นตาตื่นใจกับวันเกิดธีมเจ้าสาว ตอนนี้เราย้ายมุม Happy Birthday มาตรงนี้นะทุกคน แล้วตรงนี้ก็เป็นโซนแบบเดินเล่นถ่ายรูปสวยๆ แล้วเดี๋ยวเอา Happy Birthday ออก มาแล้วครับแขกคนที่หนึ่งซ้อมเป็นโบดิยัง โอ้ยทามิน
เนี่ยเราสองคนเหมาะกันมาก
ขอมอบดอกไม้ในสวนไปใหญ่
สภาพล่าสุดงานก็ต้องทำเซอร์ไพรส์วันเกิดก็ต้องเซอร์ไพรส์
อยู่ไหนอะ
เดินเลย
ไหนเล่าให้ไปไหนอะ
มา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 จุงหน่อยดิ
อ่ะไป
มันมีอะไรหรือเปล่าแม่ข้างหน้าน่ะแม่ดูให้ด้วยสิ
เดินน่ะมันไม่มี
ไอคนที่เดินมันกลัวแม่มันปิดตา
บอกว่าเดินตามมา
เฮ้ยพวกหัวเปิดตาเลย
ไม่ได้ไม่ได้
สวยมาก
ขึ้นมาเหมือนมีคนเยอะแบบ feel เหงาอะเฮ้ยเราทำเป็นเหมือนคนเยอะดิทำไปก่อนดิแกเฮ้ยอย่าเบียดเฮ้ยอย่าเบียดเฮ้ยแกอย่าเบียดดิแก100 คนรับน้ำหนักได้ไหม
100 กว่าคนใช่ไหม
ใช่
อันนี้อีกกี่ขั้น
อีก2ขั้นสุดท้ายแล้วนั่นน่ะหมดแล้ว
รับน้ำหนักได้ไหมเนี่ยข้างบนเนี้ย
อะไรวะ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
อ่ะไปเลยไม่รู้ไม่รู้ทำอย่างไร
ไม่รู้ว่าสิ่งไหนจะยิ่งใหญ่คุณค่าพอ
ให้ทายธีมอะไรธีมอะไร
งานแต่ง
ไม่ใช่ธีมเจ้าสาว
ดูดิทีมันเมื่อยแล้วจ้า
ทีมันไม่ได้มา
ไม่ทีมานี่ก่อนขอสัมภาษณ์ก่อนว่า
ถ้าทีมาโบจะกระโดดลงไปเลยโบจะกระโดดลงไปเลย
มึงแล้วครอบครัว ก่อนที่โบจะไปโซนต่อไปเจ๊อยากฟังความรู้สึกโบ
มีความสุข
26แล้วปะ
26แล้วโตไปอีกขั้นหนึ่ง
ใส่ชุดดำไม่ใช่เลยนะมันไปถ่ายงานมา
ถ่ายงาน
ปีนี้มันก็เป็นปีที่สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้
มีเหนื่อยบ้างท้อบ้างแต่ก็ยังผ่านกันไม่ได้เพราะว่าเรามีครอบครัวที่ดีอย่างนี้ค่ะ
หนึ่งบทเพลงที่จะให้กับอายุ 26 จะให้เพลงอะไร
ตัวน้องเป็นสาวรุ่นราวอ้ออ้อเจอชายมาเยอะ
โปรยเลยโปรยได้เลยไม่ต้องเกรงใจ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อ่ะทุกคนโปรยให้โบหน่อยให้โบอยู่คนเดียวให้โบอยู่คนเดียว ลืมตาเลยค่ะตัดเค้ก
เจ้าบ่าวเข้าไปเลย
ของเราที่ไม่นี่นะ
ทีนี้ก็เหมือนแล้ว
ต้องทำอย่างนี้ด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอร่อยมากครับ
อร่อยมากครับ
อุ้ย
แต่เขารู้เลยทีเป็นไง
มาแล้วที่เย้ มึงเหมือนคนที่แบบติดสัตว์อ่ะ
ฤดูผสมพันธุ์
แล้วตัดเค้กก่อนเป็นวิธีเร็ว โอเค เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันเย้
เย้
ทุกคนมาบ๊ายบายตรงนี้เลย
ยินดีด้วยนะโบ
ยินดีด้วยที่อายุ 26สมบูรณ์แบบ
ป้ายแดง
ยินดีด้วย
ยินดีด้วยค่ะ
ป้ายแดงคืออะไร
ลูกหมาแม่เรียกเขาว่าลูกหมา
อ่ะแกะเอามาให้
อะไรวะอะไรวะเนี่ยกรอบรูปเหรอแม่
เออดู
แม่ให้ไปแล้วไม่ใช่หรอ
ก็ให้เราให้อีกไม่ได้ไง
แม่คือน่ารักนะเนี่ยว้าวมามา
เล่นเรือเจ้าพระยานี่หว่า
เอออุ้ยทำไมภาพชัดขนาดนี้
สวยมาก
อุ้ยแม่น่ารักว่ะ
แม่เลือกลูกปังมาก
ใช่มาเลือกลูกปัง
เฮ้ยแกเป็นคนน่ารักมากเลยอ่ะแกแบบคิมิโนโตะอ่ะ
เขาเอารูปไปลงเพจแล้ว
คือมาชอบมาก
น่ารักของคุณแม่มากเลย
โอเคแล้วรูปนั้นคืออะไรเป็นรูปหน้าปกหรือเป็นรูปอะไร
แอดดิกเขาเอาไปลงเพจและแกภูมิใจกับเพจอันนี้มากที่แบบเราได้ติดเป็นเพจ food blogger
อ๋ออันดับ3
เอามาทั้งยวงเลยไปเอาผลงานที่เขา die cut มา
ก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการให้เครดิตเขาไป
น่ารักอ่ะขอบคุณด้วยนะคะ
ของขวัญชิ้นนี้คืออะไรทำไมถึงซื้อชิ้นนี้ให้อันนี้รวมกันทุกคนเลยปะ
ใช่ค่ะ
เพราะอะไร
หัวหน้าห้องคือคนไหน
พี่โบชอบออกกำลังกายค่ะก็เลยซื้ออันนี้ให้
ไม่เสื้อก็กางเกงแทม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 
ว้าวคอลเลคชันมาริเมโกะเลยเหรออาดิดาสน่ารักมากเลยอ่ะ
อุ้ยขอบคุณทุกคนมากเลยแล้วเดือนนี้กินอะไรกันน่ะ
น้องซื้อตอนเซลล์ 90%
โอเคเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวเลี้ยงข้าวทั้งออฟฟิศเลย
อ่ะ 1 2 3
ถ้ามีอะไรเกินไปนี่ฉี่แตกเลยนะ
ขอร้องว่าใส่เลยได้ปะ
ไม่มึงเอาดีๆอย่าเป็นจระเข้นะเว้ย
คิดว่าจระเข้อยู่ในถุงเหรอ
เฮ้ยโบไม่ได้เอาไม่หวังทำไม
กลัว
เหลือเวลาอีก30 วิ
นี่ไง
ไหน ไหน ดับข้างมังกร
อันนั้นกระบี่
นี่ น่ะกูว่าแล้วมึงอ่ะทุกทีชอบเล่นอย่างเงี้ย พอจบเกมมึงอ่ะอย่าหวังว่าใครจะได้กลับมาเล่นอีกเลย
อะไรวะอะไรอ่ะ
นี่ซีรีส์เหรอ
ไม่ใช่ โอ้โหจากกล่องสุ่ม
ตัวเนี้ยจริงๆเจ๊จะเอาไปขายเมื่อวานเจ๊ไม่ขายแล้วเจ๊รู้สึกว่าให้โบดีกว่ามากเลยอะ
ลิซ่าใส่หายากมากเลยนะ
คืออันเนี้ยน่าจะเก็บไว้ในหิ้งอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นซีรีส์ไงก็กลัว
กลัวอะไรต้องใส่ดิซื้อมาต้องใส่ป่ะใส่แล้วมันยืดอ่ะ
เฮ้ย thank you นะพี่นินขอบคุณนะ
เอาของขวัญลากน้องไป2 คนมาแล้วครับของขวัญชิ้นใหญ่ชิ้นโบแดง
เฮียทำอะไรอ่ะ
ของขวัญมึงไง อันนี้คือของขวัญของเฮีย
อย่าบอกนะ เฮ้ย
อันนี้เป็นสิ่งที่เฮียมอบให้เพราะว่าเป็นเรื่องสุขภาพของเขา
มีน่า
ไป ลีลาเยอะ
มึงว่ามันใช่แน่เลย
เฮียสั่งให้มาตั้ง
ทีวีไง
มึงออกไปนอกไปไม่ต้องเอาแบบนี้
เฮียให้ด้วยความรำคาญอันนี้คือเข้าบ้านเฮียทุกวันไปเลยมึงไปออกไป
ไม่คือใส่อาดิดาสแล้วมันแบบ active
มาฝั่งนี้มา
เมื่อเช้ากูตื่นสายในสนามอ่ะมันจะแดดร้อนเลยจะขอเข้าไปวิ่งแล้วพี่บุ๊กก็ไม่สบายพี่บุ๊กว่าโบจะเข้ามาหรอพี่ไม่สบายบุ๊กก็เลยบอกเออเข้าใจก็เลยไม่ได้เข้าไปแต่กูมีแผนจะซื้อลู่วิ่งอยู่แล้วแล้วคราวนี้พี่บุ๊กก็โทรไปหาแม่บอกว่าแม่น้องก็ซื้อลู่วิ่งหรอแบบเอาของบุ๊กไปใช้เลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่บิวบอกว่าขาย 3,000 บิวมันร้อนเงินช่วยมันซื้อหน่อย
แล้วคิดว่าพี่บุ๊กก็คิดมากว่าแบบเออโบน้อยใจเลยจะไปซื้อลู่วิ่ง
ก็กลัวเข้าไปแล้วจะเห็นแค่นั้นแหละ
เอาเป็นว่าได้ลู่วิ่ง
โอเคจบแค่นั้นเองทุกคนเสียงมือ
มากเลยเฮียพี่บุ๊คขอบคุณมากมากเลย Happy birthday
to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
โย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 
มีจระเข้ป่ะเนี่ย
มึงถามจริงบ้านกูเป็นฟาร์มจระเข้
คนทุก
อายุครบ 26 แล้ว
มาก
ขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงงานเยอะๆพักผ่อนเยอะๆไปกินข้าวกัน
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะขอบคุณทุกคนมากเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะมาคุยกับเจ้าของวันเกิดว่าแบบปีนี้เขาทับจิตทับใจอะไร
ประทับจิตเลยเพราะว่าปีนี้เอาจริงๆนะไม่ได้ของขวัญก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเพราะว่ารู้ว่าทุกคนยุ่ง
ยุ่งจริง
แล้วก็แบบสละเวลาอันมีค่าของทุกคนมาให้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆแบบมากๆเลยที่แบบให้ความสำคัญมันไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำว่าขอบคุณนะเอาจริงๆมันตื้นตันแล้วทำไมวันนี้แม่กับแจ้คือสวยเป็นพิเศษคิ้วนี่คือมาเลยอะ
รู้จักนี่ไหมบาวอิดไบน้องฉัด
รู้จักเอาจริงนะยังไม่เคยได้ลองใช้เลย
เดี๋ยวไปลอง
อยากจะลองเหมือนกัน
จะส่งต่อให้
ได้
เนี่ยที่เขียนคิ้วคือดีมากหัวแปรงเขาเรียวเล็กแล้วเป็น two in one แล้ว
มึงสวยจริงๆ
กันน้ำด้วยได้ทั้งขนคิ้วได้ทั้งทรงคิ้วเลยที่ใช้มาวันเกิดโบแล้วแต่งให้แม่เพราะอะไรบ้าติดทนแล้วก็ไม่เยิ้ม
ใช่
ไปเดี๋ยวเราไปกินเค้กกันนี่ปาร์ตี้หมูกระทะของเราโหบอกเลยว่าเสื่อนี่เราซื้อมาจาก Shopee เลยนะทุกคนนี่เซ็ตหมูกระทะต่างๆจากโต๊ะจีนสู่หมูกระทะแพนแพนแพนตอนแรกที่จะสั่งโต๊ะจีนมาเว้ย
บ้าบอไปวางตรงไหน
20,000ไม่ไหว 20,000กูไม่ไหว อันเนี้ยแต่งหน้ามาตั้งแต่เช้าอ่ะทุกคน 5:30แล้วอ่ะจะบอกว่าติดทนนานมากคำเคลมของเขาคือเรื่องจริงทั้งอายไลเนอร์ทั้งคิ้วเพราะว่า2ตัวนี้เนี่ยเขาเคลมว่ากันน้ำแล้วก็กันเหงื่อด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าติดทนนานไม่เยิ้มทั้งวันไม่แพนด้าด้วยทุกคนดูดิไปตามกันได้ทุกคนนะ Brow It by น้องฉัตรสำหรับดินสอเขียนคิ้วนะทุกคนแท่งละ189 บาทแล้วก็อายไลเนอร์ราคาน่ารักมากแล้วก็ใช้ดีมากแท่งละ149 บาทเท่านั้นเพื่อหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าและตัวแทนจำหน่ายสั่งออนไลน์ก็ได้ให้ดินที่คามาดออนไลน์หรือจะเป็น Shopee Lazada สั่งซื้อได้เลย
โหสั่งง่ายจัง
สั่งให้หน่อยนะ
ได้อย่างนี้ไม่ต้องรอวันเกิดหรอกถูกคุ้มมาก
ถูกเลยดีมากดูดิเดี๋ยวจะแนบลิงก์ให้ในแคปชั่นนะทุกคนถ้าใครแบบตามไม่ถูกคิ้ว ไหมนี่ผู้ชายก็เขียนคิ้วได้นะ
หรอ
ปัดคิ้วแบบสวยๆได้เดี๋ยวขึ้นไปใช้ให้เบาอิดไปน้องชัด
ได้เดี๋ยวนี้พี่นินเริ่มใช้แป้งแล้วนะ
เขาเริ่มแต่งหน้าแล้วนะเดี๋ยวนี้
จริงๆผู้ชายก็ควรจะดูแลตัวเองกัน
ถูกต้อง skincare เขาจัดเต็ม
โอเคทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันเกิดปีหน้านะจะเป็นวันเกิดใครก็ติดตามให้ดีสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะทุกคนมึงจำปีที่แล้วได้ปะล่ะ
ปีนี้มันได้ยาวแล้วไง
ถ้าสมมติว่าใครไม่รู้นะวันเกิดเฮียปีที่แล้วเป็นยังไงนะให้ไปดู โอเควันเกิดปีหน้าจะเป็นยังไงก็เราติดตามกันนะคะ
แต่ขอบคุณทุกคนมากจริง
เปลี่ยนไปทุกปีนะเติบโตทุกปี
แต่ใจมันก็เปลี่ยนไปทุกปีนะคือไม่ได้รู้สึกแบบจนเกิดฉันอะไรเงี้ยไม่รู้สึกอย่างนั้นรู้สึกนิ่งขึ้นอ่ะ
มันโตขึ้น
เข้ามา Happy Birthday กันได้ก็ดีใจแต่ถ้าเกิดไม่ได้คือไม่รู้สึกอะไรเลยจริงๆ
ก่อนจะแบบเป็น feel เด็กงองแงงก็แบบมันไม่มีอะไรให้กูเลยว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนอะ
พรุ่งนี้เป็นวันเกิดโบนะโบไม่รู้ว่าใครจะจัดอะไรให้โบหรือเปล่าแต่ว่าโบไม่ได้คาดหวังอะไรกับครอบครัวนี้อยู่แล้ว
โอเคเฮียไปกับบิวมึงไม่ต้องไปจะได้เซอร์ไพรส์ โอเคป่ะ
ไม่ปีนี้มันต่างคนต่างไม่มีอะไรเริ่มจากกี่โมง
ไม่ไปบอกไม่ทำอะไรให้มันเลยอ่ะ
เฮ้ยบ้านเราเคยทำเขียงอยากให้มันมีเขียง
ไม่ฟังไม่ฟังแต่เดี๋ยวนี้คือแบบเฮ้ยทุกคนมารวมกันได้ก็คือว่าโคตรดีแล้วจริงๆอันนี้พูดแบบไม่ได้นางเอกนะเว้ยพูดจริง
โอเคแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย
บาย นี่มีมันปูมันกุ้งหม่าล่าตัวเฮียด้วยนะนี่ตอนเด็กๆเคยไปดูที่บ้านตลกหมูกระทะ
ตลกเฮ้ยเคย
เอางี้ขอ challenge ตลกหมูกระทะสักหนึ่งมุก
ของรางวัลคืออะไร
เดี๋ยวบอกอ่ะมุกอะไรโบมุกหมู
อะไรของมึงวะอะไรของมึงวะ
เฮ้ยตลกตลกมากเลยเฮ้ยอันนี้กูให้พี่เนนตลกหมูกระทะที่พี่เนนชอบคืออะไร สีดอกสะเดา
อะไรนี่ไงนี่คือหมูกระทะครับ
อ่ะ
แฮ่เลย
อ๋อกินเลย
มี
อ่ะพีทขอหนึ่งมุกว่าอะไรนะ
คำคมได้ไหม
ได้
หัวใจนะไม่ใช่กล้วยแขก
ทำไมอ่ะ
นาทอดแดกไม่ใช่ทอดทิ้ง
อ่ะแกงนี้ไอ้เนยมาก่อนเร็ว
หมูกระทะยังมีคนย่างเลยแต่ใจบางๆยังไม่มีใครหมูกระทะยังมีคนย่างเลยแต่ใจบางๆยังไม่มีใคร
อ๋อมันมีพลอยมันมีพลอย
หมูกระทะคืออาหารหลักส่วนความรักคืออาหารรอง
เย้เท่
สายแดก
อ๋อแท็กสายแดก
สายแดกนะคะ
ใจเธอก็เหมือนหมูสามชั้นมีแต่มันไม่มีเรา
อุ้ยอันนี้เศร้าอ่ะ
เหมือนอกหักมา
ขนาดหมูติดมันยังอร่อยแล้วคนที่มีไขมันน้อยๆจะอร่อยขนาดไหน
เชฟนี่อ่ะฉันอ่อยอ่อยอ่ะเก๊กับอ้อนก็ได้มาคู่กันมา
ใจเธอก็เหมือนหมูสามชั้นมีแต่มันไม่มีเรา
เขาพูดไปแล้ว
ชวนวิ่งไม่ค่อยว่าแต่ชวนปิ้งย่างไปเสมอ
กล้องมันไม่โฟกัสเพราะความชัดมันอยู่ที่เธอ
เจ๊บอกว่ามุกหมูกระทะไม่มีใครมุกหมูกระทะเลยหรือป่ะถ้าแบบเป็นมุกหมูกระทะมันต้องอะไรเงี้ยมุกตบถาดวะไวพจน์เพชรพืชอะไรอย่างเงี้ย
แล้วบิวมีเปล่า
บิวไวพจน์เพชรพืชไง
ไวพืชเพชรพจน์
แม่
ไวเพชรเพชร
โอ้ยไปท่องก่อนไหม
มึงกล้าแสดงออกมาก
กล้าแสดงออก
ข้างหน้าเนื้อย่างแต่คนข้างๆเนื้อคู่
เอ้ย
ข้างซ้ายข้างขวา ข้างเธอชอบหมูสามชั้นข้างเราสามชั้นเธอชอบไหม
ยืนคนเดียวมันเหงาไปยืนข้างเตากับเราไหม
เจอ เฮียมองน้องแบบนี้หมายความว่าอะไรครับ
ไม่ได้ว่ะส่งความร้อนให้เฮีย ถ้าเธอโดนเทไปนั่งกินบุฟเฟ่กับเราได้นะ
มีคนพูดแล้วป่ะ
ไม่มี
อันดับตามเสียงตะกี้ยังไม่ได้บอกว่าใครชนะไงใครว่าเฮียยกมือขึ้น ใครว่าพี่ธนินยกมือขึ้น
ใครว่าเจ้ยกมือขึ้นใครว่าโบยกมือขึ้น ใครว่าเนยยกมือขึ้นหนู เฮ้ย
ใครว่าเนยโบยกมือขึ้นใครว่าต้ายกมือขึ้นใครว่าเพชรยกมือขึ้นใครว่าแคทยกมือขึ้นใครว่ากิ๊กยกมือขึ้น ใครว่าโซเฟียยกมือขึ้น โซเฟียไม่มี จริงเหรอทำไมอ่ะ
เขาขี้โกง
ซื้อเสียง
ซื้อเสียงเหรอเอาดีๆใครว่ากิ๊กยกมือขึ้น ทำไมวะ
ไม่มันจะได้จบไอ้เหี้ย
โอเคกิ๊กได้โอเค
ได้เลยวะ
ไม่รู้ ของวันเกิดขอบคุณเพื่อนๆที่มาอวยพรหน่อย
ขอบคุณทุกคนเลยที่มากันในวันนี้นะคะแล้วก็มีความสุขมากๆเอาจริงมันเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆเลยปีหน้าพบกันใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนอยู่อย่างนี้กันไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ขอตลกหมูกระทะหนึ่งมุกตลกกระทะปุ๊กปัก อะไรของแม่นั่นแหละ